นี่ครับ ยึดไว้ไม่ได้เนี่ย
แต่มันเหมือนหัวหัวพญานาคเลย
มีหวีกี่หวีนี่ นับหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
จงนับ
หนึ่งสองสามสี่
หวี
สอง
หก หก ผมนับกับนิ้วนะหก
เอาแล้วเนี่ย
ตั้งกล้องเร็วดีๆนะ
โอ้โหสุดยอดเลย
อ่าสีละ แข็งได้ขาบนะ
ออกไปกี่วันแล้วนี่
กำลังหัน
กำลังหันตะวันนี่
นี่
เอาเข้าอยู่ในต้นเลยนะ
วันที่หนึ่งแล้วหรอ
ที่
เดี๋ยวได้เหล็กนี่ไปกัดไปซี่รางวัลที่หนึ่งแล้ว
นี่ตอนนี้
คุยคุยตอนนี้ ตอนนี้พยายามมันมันโผล่ขึ้นบนหมดแหละ ถามดูก่อน เดี๋ยวลงไปดึงก่อนนะครับเนาะ
ตั้งข้างใน
ไปโจกเลย
ให้โชว์ขึ้นลาบ
อืม
หันกูเล็ง
สี่แล้วนะเนี่ยเนี่ยหนึ่งสี่ห้าเนี่ย
สามตัวแหละ
อืมสามตัว
อืม
นี่นี่ของเราเนี่ย
แป้งก็
ลูกนี้เดี๋ยว
เอาเลย
มันเป็นกล้วยไข่นะครับ มันมีความแปลกตรงที่มัน มันออกปลีออกเครือตรงต้นกลางต้นเพิ่งเคยเห็นเนี่ยนะครับเพิ่งมาเจอเมื่อวาน
ลักษณะคล้าย
ลักษณะมันคล้ายๆกับเป็นหัวเป็นเลยหัวพญานาคป่ะฮะ เพราะมันจะเป็นปลีขึ้นออกจากกลางต้นก็ขึ้นไปข้างบน เพราะปกติกล้วยมันก็คือจะออกมาข้างล่างใช่ไหมครับแต่ที่มันเหมือนเออมัน มันขึ้นข้างบน ก็เท่าที่นับนะฮะ มันจะมีหวีอยู่หกประมาณหกหวีครับผม หกหวี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหก ประมาณหกหวี
หนึ่งปลี
หนึ่งปลี
อืม
ก็ไม่รู้ว่าออกมากี่วันแล้วนะฮะเพิ่งมาเจอเมื่อวาน
ปรับแป้งไง นางตานี
กล้วยมันจะมีอยู่หกหวีหนึ่งปีอืม
เหยียบ
แต่มันเหมือนหัวหัวพญานาคพี่น้องถังแล้วใช้น้ำแข็งเลยมั้ง
ต้องแพ็คอยู่ห้องเย็นน่ะ
อีกก็หนึ่งแกนก็
โอ้ยโตอ่ะ
ปี
อ่ะอีเชนเข้าไปหน่อย สองคนให้มีสองคน
แกนเหรอ
อืม
ดูมันดูห้องผมหอย
สวัสดีครับ
แต่มันเหมือนหัวหัวพญานาคพี่น้องขึ้นมาอีก
อืมยังหนักอ่ะ